แม่เบ้าเพราะกันพออยู่แล้วก็เฮ็ดจอมตุ้งแล้วก็ย้ายพาพออยู่กับกินก้อยกุ้ง
เวลาที่ตายมาว่าลูกตายเป็นพ่อพ่อนามาจะเถอะ อะไรชีวิตอะ สกปรกนะของว่า แน่
ยายไปอยู่ถามหายายก็
ยายยายดูบ่ต้องมาเด้อโน่ว่ากูฮิตว่า บ่ต้องให้มาว่า มีเงินเท่าไหร่ก็บ่เขายืมยืมไปก็บ่คืนเขาจะเชื่อ
อ้าวแม่หนูเล็กบ่บ่ผู้แขนเอาอย่าแลนตี้ผู้อดทุผู้หลงตี้ว่าหันออกไปข้างนอกลุยๆเลยล่ะ
ที่ตายไป ตายไปเนี่ยที่เอาที่เอาไปปลูกเอาอย่างไปปลูกมันจังที่เป็นโฮมโพโฮมไซเหรอ
เอา
เป็นเข้าเป็นแก้เป็นที่ปรึกษาหารือให้ลูกให้หลานมา
เก่าต้นโพต้นไทรปลูกต้นใหญ่
ให้เป็นโฮมโพโฮมไซแล้วกัน ที่เป็น
เคน เอามาบังทำไมเนี่ยปูเป้ถ่ายรูปตาเนี่ย
คัน
แมว
คันคัน คันค่อย